ก่อนอื่นเลยฮะผมต้องขออภัยจริงครับ คือวิดีโอที่แล้วที่ผมบอกว่าเราไม่สามารถคุยกับ NPC ที่โดนคนอื่นกวนได้อะแต่ว่าดูฮะดูฝั่งซ้ายนะครับ มันมีตัว Y นะครับ select target ผมเพิ่งเห็นเหมือนกัน เพิ่งจะเห็นนี่เลยที่จะอัดวิดีโอเนี้ยก็คือกดตัว Y แล้วมันก็จะเนี่ยสวิชมาคุยกับอีกคนนึงนะ <laughs> ก็ขอโทษ แต่ว่าผมก็ยังยืนยันคำเดิมว่าถ้าเกิด NPC มันอยู่คนละที่อ่ะกด reset มันให้มันไปอยู่กับที่ของมันดีกว่าครับ เราจะได้ไม่งงว่าเราคุยกับใครไปแล้วบ้างอะนะ ก็ขออภัยจริงฮะ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่channel ของ PhuYaiTidGames ครับ แล้ววันนี้ผมจะพาไปเก็บ award ที่มีชื่อว่า Golden Spiribug Plate เก็บแมลงเต่าทอง สีทองเนี่ย 1,000 ตัว ผมมีวิธีง่ายๆ เอามาฝากคุณผู้ชมนะฮะ แล้วก็จะพาไปเก็บ award ที่ใกล้เคียงกันนะ คือการเก็บ Endemic Life ที่เป็น Hunting Helper 500 ตัว ซึ่งก็มีวิธีง่ายๆอยู่เหมือนกันครับ ก่อนอื่นจะต้องเล่น quest นี้ฮะ
I have a special quest for you.
Back to Basics
Don't forget to eat.
แต่ก่อนที่คุณจะจบ quest นะครับ ให้ดูแผนที่เล็กๆด้านซ้ายนะครับ ผมอยู่ตรง map 10 นะครับ ในแผนที่ชายลูนผมจะพาไปเปิด sub quest ที่ 2 ครับ ด้วยการปีนขึ้นมาทางนี้ ตรงนี้ และตรงนี้ เมื่อเห็นตัวเขียวๆกับตัวเหลืองนะฮะ ให้หันมาอีกด้านแล้วก็วิ่งมาทางนี้ นี่ฮะปีนขึ้นไปด้านบน โอเค อันนี้เป็นจุดเปิดแผนที่ sub quest นะฮะ เดี๋ยวค่อยกลับไปที่หมู่บ้านแล้วก็ไปคุยกันว่าเราต้องทำอะไรบ้างนะ ผมขอตัวไปทำ quest ให้จบแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันครับผม จบ quest แล้วฮะ แต่ว่าให้ trick นิดนึงตอนจบ quest อะยิงสลิงขึ้นฟ้าแล้วก็เกาะอากาศไว้เงี้ย ตอนที่กำลังจะหมดเวลา 10 นาทีนะ มันจะตัดเข้าฉาก cutscene อย่างนี้ มันจะลบ cutscene ที่จะต้องยืนเก๊กออกไปเลย คามูระ Amulet เนี่ย จริงๆ ควรจะได้เป็น award ชิ้นแรกของเกมครับ แต่ว่าพวกเราเหล่านักล่าก็น่าจะรู้กันดีว่า ส่วนมากเวลาเราเล่นเกมนี้เราเล่นกับเพื่อนๆนะ เพื่อที่จะมาเอาไวบัคนะฮะ วิ่งมาคุยกับ
Yo.
พ่อนักล่ารุ่นพี่เรา
Yep. Uh-huh. Hang in there.
เราได้เกตไวบัคมาทั้งหมด 5 ตัว แล้วเดี๋ยวเราจะไปต่อกันกับว่า
Welcome.
อ๋อ ไอหมอนี่นี่เอง โอเค เขาบอกให้ไปฆ่าอิซูจิ8ตัว จำเป็นต้องเปิด sub camp นี้ก่อน เพราะว่ามันจะทำให้เราเร็วขึ้นในการเก็บตัวแมลงเต่าทองสีทองอะนะ
Have a look at my wares.
ปลดล็อก sub camp เรียบร้อย
See you later.
ถึงเวลาที่จะมาดูวิธีการ เก็บ award แมลงเต่าทองแบบง่ายๆกันแล้ว
Oh, hello. Have a look.
Expedition Tour ครับ ไปเลยใช้รูนะกลางวันหรือกลางคืนก็ได้ไป
Good luck.
นะโอเค ตัวอัดเสียงกับตัวอัดวิดีโอยังอยู่ งั้นไปต่อเนื่อง <laughs> เมื่อกี้อยู่ๆมันแคสเฉยเลยบ้าบอ3ตัวแรก 1 2 3โอเค 3ตัวแรกก็กดแผนที่ขึ้นมา กด X แล้วก็ หน้าไหน นี่ ครับ ออกฮะ สังเกตในแผนที่ครับ ของผมแผนที่เป็นแบบ Detail Map นะฮะ มันก็เลยเห็นแบบซูมๆอย่างนี้ 3 นี่ขวานี้ โดด โดดอีกที่ นี่แหละ นี่แหละ กด ปึ๊บ นี่คือ Great White Bug ที่เราได้มาจากนักล่ารุ่นพี่ของเรา ไป 4 5 6 โอเค ตรงนี้เป็น 7 และ 8 7 8 โอเค หลังจากได้มาครบแล้ว อันนี้ไม่ใช่ ไปที่ sub camp 1ฮะ
That was fast.
หลังจากจุดเมื่อกี้ก็ warp มาที่ sub camp 1ทันทีครับ แล้วก็โดดลงมา ฮึบตรง map 10โดดลงมา แชท ชึบ เดี๋ยวจะรีพอดีฮะ ปึ๊บ8แล้วก็9 10 9และ10 10แล้ว ไม่ต้องวิ่งแต่แนวเขานะฮะ ลงมาดูฮะ ในแผนที่จะมี Great White Bug นี่มาตรงนี้ตรงนี้ ชึบ เปิด ตรงนี้ Great White Bug มีทั้งหมด2ตัวนะครับ นั่นเห็นไหม หลังจากที่กด A ตรงนี้ต้องไปกด A ด้านบนอีกทีหนึ่งนะครับ ชึบ กด โอเค 9 10 11 11 แล้วปึ๊บอย่าเพิ่งกดเก็บ Great White Bug 1ตัวแล้วก็วาร์ปกลับไปที่ sub camp เดิมฮะ เช็คก่อน อ้าว13ตัวแล้วว่ะ <laughs> ทำไมผมจะนับเป็น11วะ โอเค13โอเคผมหลอนเองโดดลงมา ไปที่เกสไวบัคสีเหลืองๆนั่น เอ้ยไม่ใช่สิ นั่นแหละ ตรงนี้มันมีเกสไวบัคอยู่ด้านล่าง เปิด13 14 15 16โอเค ขึ้นไป 14 15 16แล้วก็ รีเวิร์กโอเค ขี่น้องหมาแล้วก็มาทางนี้ อ่ะ16ตัว16 17 18 19 3ตัวด้านหน้านั่น โดด เอ้ยโอเคทิ้งตัวลงมาฮะ มา <laughs> น้องอย่าดื้อน้องให้แม่ขี่หน่อยแล้ว มีหมีอยู่ข้างหน้า สังเกตในแผนที่เล็กๆฮะ นู่นมันอยู่ในภูเขานี่ตรงนี้ โดดโดด ทิ้งหมาครับเราสไลด์ตัวลงมา
You're my best pal.
โอ้กี่ตัวไม่รู้ฮะเดี๋ยวไปดูกันท้าย quest แล้วกันนะชึบมาทางนี้แล้วออกขวา ชึบ โอ้น้อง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  <laughs> ลืมไปว่ามี ตรงนี้ ปั๊บยิงขึ้นไป อ่าละนี่คือเกตไวบัคที่จะเปิดเป็นชุดสุดท้ายฮะ เปิดดูกัน รุ่นพี่เราให้มาทั้งหมด5ตัวเราใช้ทั้งหมด4ตัวนะครับตอนนี้ยังไม่ต้องไปเปิดเพิ่มนะเดี๋ยวจะงงเส้นทางฮะ เฮ้ยกดอีกทีลืม <laughs> ไอ้บ้าเอ้ย จุดนี้มี2ตัวต้องกดอีกทีนะ บ้าจริงๆ ขึ้นไปบนหลังคาเมื่อกี้แล้วก็โดดลงมาทางที่เราจะไปเก็บ เต่าทอง นะ ผมไม่ค่อยมีเวลาก็เลยเบลอๆหน่อยครับนี่เอาเวลาที่แบบควรจะนอนมาทำวิดีโอ3ตัวสุดท้าย ไม่อย่าพึ่ง จุ๊บ โอเค กดเช็คดูก่อน30ตัว นี่คือเส้นทางการวิ่งเก็บแมลงเต่าทองนะครับในแมปนี้มันมีทั้งหมด30ตัวนี่คือเส้นทางที่ง่ายที่สุดและรวดเร็วที่สุดนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเก็บอีกหนึ่ง award กันครับไอ้พวกที่เห็นในแผนที่ตัวเล็กๆฝั่งขวาเนี่ยแหละครับผมมีวิธีการเก็บแบบรวดเร็วและง่ายๆ500ตัว ตามผมมาฮะ อ๋อลืมบอกไปหลังจากที่เราเก็บครบหมดแล้วฮะมาที่หน้าที่2แล้วก็ complete quest ฮะ yes วิธีการจบ Expedition หลายคนจบไม่เป็น <laughs> เข้าใจได้เข้าใจได้ ไม่ใช่เรื่องที่น่าอาย อะไรนะ โอ้ยคอผม เสียงหายแล้ว
Hi.
โอเค award อันต่อไป
Bunny dango are a taste of heaven.
ตรงนี้ฮะ มาที่ Training Quest
Which quest would you like?
แล้วก็ เรียนรู้วิธีการขี่มอนครับผม
Don't forget to eat.
ไปเลย
This'll be easy.
Yo, my favorite pupil.
เฮ้ย ตรงนี้ มาเรียนรู้วิธีการขี่มอนกันเถอะ ฉันไม่ได้มาเพื่อขี่มอนนั่นนะ อ่าฮะ เก็บนกตัวนี้แล้วก็ก่อนที่จะไปไหนนะฮะ เข้ามาที่ Option ก่อนแล้วก็มาที่ Audio ครับ แล้วก็ ปิดเสียง NPC Voice Volume และ UI Volume ไป มาที่ฝั่งซ้ายตรง นี้ จะมีแมงมุมอยู่1ตัวครับ ข้อดีของตรงนี้ก็คือเราสามารถเก็บแมงมุมแล้วมันจะเกิดใหม่เรื่อยๆนะ นี่ กดไปรัวๆได้เลยจ้า นี่นะแมงมุมนะ จากนั้นเราสามารถเก็บเข้ากรงได้แค่5ตัวฮะ ดู มันจะมีเขตอยู่ข้างล่าง เก็บได้แค่5ตัว เริ่มส่งผลแล้วที่ผมปิดเสียงเนี่ย เพราะว่า master เขาจะเรียกเราตลอดเวลานะ ป้องกันความน่ารำคาญครับ เมื่อกี้5ตัวนะ เก็บมาอีก5ตัว ฮะ ชึบ495 อันนี้คือ495ตัวแล้ว <laughs> ผมไปเก็บมานอกรอบเอามายิงซึบ สังเกตด้านขวาล่างนะครับ เมื่อกี้ผมยิงไป1ตัว แต่ว่าไอตัวแมงมุมมันไม่ได้ refill มาให้เรา ฮึบนะดูอีกทีหนึ่งฮะ หาย เอางี้ ผมให้ดู อันนี้คือผมปล่อยตัวตรงกลางออกไปนะ คราวนี้มัน refill ให้มันไม่หายผมยิงอีกทีหนึ่ง คราวนี้หายไปแล้ว เป็นเพราะว่า เวลาเราใช้ไปมันจะไปดึงตัวที่เหมือนกันนะ ของฝั่งซ้ายเรามาแทนที่ฮะ ต้องเป็นตัวที่เหมือนกัน และต้องเป็นตัวที่อยู่ฝั่งซ้าย เพราะฉะนั้นพอยิงออกไปปุ๊บ ก่อนที่จะเก็บเซตนี้นะ เลื่อนมาตรงช่องว่างก่อนแล้วค่อยเก็บ ให้ครบอีก5ตัว ชึบ ชึบ ของผมครบ500ตัวละแต่ว่า award ไม่ขึ้นด้านขวาไม่เป็นไรฮะนี่เดี๋ยวผมทำให้ดูอีกทีนึง นี่นะยิง มันจะ refill ให้อย่างนี้ฮะ สึบ นี่แหละฮะเดี๋ยวผมไปจบ quest ก่อนแล้วเดี๋ยวมาคุยกันไม่สิผมจบตรงนี้เลยก็แล้วกันฮะ เอาละครับนี่คือทั้งหมดของวิดีโอนี้นะครับ ปัญหาเพียงอย่างเดียวของมันก็คือตอนที่เราเก็บแมงมุมเนี่ยครบ500ตัวแล้วมันไม่มี award ขึ้นมาบอกฝั่งขวานะครับว่าเราเก็บครบแล้วเพราะฉะนั้นคุณจะต้องทำ checklist ด้วยตัวเองนะฮะอย่างเช่น เมื่อเก็บครบ5ตัวคุณก็ติ๊กไป1ช่องเก็บครบ5ตัวคุณก็ติ๊กไป1ช่องครับรวมทั้งหมด100ติ๊กก็จะเท่ากับ500ตัวพอดีนะฮะ ส่วนวิธีการออกไปเช็คก็มีแค่ กด Return from Quest หรือไม่ก็เล่น quest นี้ให้จบนะฮะซึ่งผมจะเล่น quest นี้ให้จบเพราะตัวละครนี้ผมยังไม่เคยเล่นจบโอเค จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับวิดีโอนี้เอาไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ See you next game ครับผมบ๊ายบายครับ